สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีคำพูดที่ต้องฟังจากปากรองแม่ทัพภาคที่สองครับ เพราะท่านได้ออกมาเปิดปมถึงปัญหาที่ชายแดนช่องอานม้า อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ที่เรื้อรังมานานกว่า สามสิบ ปีครับ ในอดีตนั้นช่องอานม้าเคยเป็นเพียงช่องทางธรรมชาตินะครับ แต่ในช่วงสงครามกลางเมืองเขมร ไทยใช้หลักมนุษยธรรม เปิดรับผู้ลี้ภัยเข้ามาตั้งค่ายพักพิง ซึ่งในที่สุดชาวกัมพูชาบางส่วนก็ไม่ได้กลับประเทศนะครับ แต่ปักหลักตั้งรกรากจนขยายเป็นชุมชนถาวร และที่น่าตกใจไปกว่านั้นครับ ฝั่งกัมพูชายังได้แอบสร้างอนุสาวรีย์ตาอมนะครับ และล่าสุดกำลังจะสร้างคาสิโน เพื่อหวังยกระดับเป็นด่านถาวรให้ได้นะครับ นี่คือการตอกย้ำว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากความไม่เด็ดขาดในอดีต และนี่คือบทเรียนที่รองแม่ทัพภาคที่สอง ต้องการสะท้อนให้สังคมไทยได้เห็นนะครับว่า ระหว่างหลักมนุษยธรรมในอดีตกับความมั่นคงของชาติในวันนี้ เราจะต้องวางสมดุลกันอย่างไร เพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก